ผมเองเนี่ยเป็นตัวอย่างได้ดีคือเนื่องจากผมเป็นเป็น Gen X นะครับแน่นอนไอ้คน
ครับ
Gen X เนี่ย low tech แหละนะแต่ผมไม่เปลี่ยนไม่ได้
ครับ
ผมก็คุยเขาไม่รู้เรื่องแล้วนะ TQM ตอนขายประกันในยุครุ่นปู่ผมเนี่ยก็แน่นอนขายประกันต้องเห็นหน้า face to face
ครับ
มาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเราทำ tele รายแรก ๆ ผมก็ยังยังเถียงกับพี่ตุ๊กอะภรรยาว่าโอ้ยขายประกันเห็นหน้ายังขายยากเลยขายโทรศัพท์ได้เหรอ
เห็นเห็นเสียง
แต่แต่สุดท้ายเราก็พัฒนาพัฒนาไอ้ dialog แล้วก็ขบวนการวิธีการต่างๆนะก็สุดท้ายก็ทำแล้วประสบความสำเร็จนะจนมี
ครับ
call center สองพัน กว่าที่
ครับ
นะครับแล้วก็จนมาถึงยุคออนไลน์นะเหมือนกันนะไอ้ไอ้ไอ้ออนไลน์เนี่ยถอยหลังกลับไปเมื่อก่อนโควิดด้วยซ้ำไป
ครับ
ผมเห็นเมืองนอกเฮ้ยไอ้หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะเขาไม่ต้องเจอหน้าไม่ต้องฟังโทรศัพท์แล้วอ่ะเขาก็คลิกซื้อนะแล้วเอ่อตอนนั้นเมืองไทยยังไม่มีนะแต่ให้บอกให้เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะ
ครับ
พัฒนาเรื่องระบบเทคโนโลยีของเราเนี่ยนะครับเรื่องแพลตฟอร์มเรื่องอะไรต่างๆนะสุด